รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ สัปดาห์นี้เราจะพาไปพักผ่อนชิลๆบรรยากาศดีๆ อาหารที่พักจะดีเลิศขนาดไหนไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ วันนี้อยู่กับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่กรุงเทพมหานครนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะเปิดตัวเนี่ยผ่านป่าดงพงไพรนะฮะผ่านสวนมาโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปคาเฟ่พาไปโรงแรม พาไปทานอาหารอร่อยๆนะครับจัดหนักจัดเต็มวันนี้จริง ๆเลยนะครับสำหรับ The Diary มีดีที่เดินทางยังไงต้องติดตามตลอดนะครับสำหรับวันนี้ไปชมกันเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ภายในบริเวณหมอกคาเฟ่นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะโหสวนเยอะมากนะฮะแล้วมีความเป็นหมอกสมจริงจริงๆเหมาะกับชื่อเลยนะครับแล้วผมอยู่กับเจ้าของร้านที่นี่นะครับพี่ไก่นั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตพี่ไก่แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะชื่อไก่ค่ะก็เป็นหุ้นส่วนของร้านหมอกคาเฟ่ค่ะ
ครับผมทำไมต้องเป็นหมอกคาเฟ่ครับพี่ฮะ
ก็คือเริ่มเริ่มแรกเดิมทีเราก็มีการรับเหมาจัดสวนอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อจัดสวนมาก่อนเหรอพี่ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อทำมานานป่ะพี่ฮะ
จัดสวนมานานแล้วค่ะ
ครับ
ประมาณ5-6 ปีแล้ว
สวนตัวเองอะมันประมาณไหนดีกว่าพี่
ถ้าราคาสวนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ3ค่ะ
3,000
<chuckles> 300
<laughs> จริงๆสามเท่า300,000
3 ล้านค่ะ แค่สวนนะคะ
3 ล้านจริงๆแล้วนี่มันเป็นอาชีพที่แบบก็ต้องบอกว่า ถ้าจัดเก่งๆนี่ก็แบบไปได้ไกลมากๆเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือมันก็ในงบประมาณก็จะแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ความต้องการแล้วแต่งบประมาณลูกค้าเราก็สามารถจัดได้ค่ะ
ครับ อ๋อแล้วก็เลยพัฒนามาเป็นหมอกคาเฟ่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เอางี้ดีกว่าเราพูดถึงอาหารกันบ้างดีกว่านะฮะเครื่องดื่มกันบ้าง
ค่ะ
อาหารที่นี่เนี่ยได้สูตรมาจากไหนแล้วเริ่มต้นยังไงในแต่ละเมนู
เรามีเชฟของเราอยู่แล้วอะค่ะก็คือ
ครับ
อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านจะเป็นข้าวซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งอันนี้เราจะตุ๋นซี่โครงอะค่ะ24ชั่วโมงทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ครับ ครับ อ่ะแล้วเมนูนี้ครับไทยๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะ
ครับ
ก็เป็นน้ำพริกกะปิสูตรของทางร้านเหมือนกันค่ะ
ครับ ออกแนวแบบเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อยนะฮะ
ก็ ใช่ค่ะกลมกล่อมค่ะ
ขณะที่ผัดไทยก็ไม่ขาดเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผัดไทยแบบไหนยังไงครับ
เป็นผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ผัดไทยกุ้งสดนะครับเครื่องดื่มแล้วครับมี2เมนูตรงนี้
ใช่ค่ะ เมนูนี้จะเป็นกาแฟหมอกค่ะ
ครับ
เป็น signature ของที่ร้านนะคะจะเป็นกาแฟนมคล้ายๆลาเต้แต่เราจะใส่กลิ่น hazelnut เข้าไปอะค่ะ
แต่อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนอกเหนือจากกาแฟคนที่ไม่ดื่มกาแฟก็มาได้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นชาผลไม้ค่ะ
ชาผลไม้
ค่ะ
ก็คือเป็นรสผลไม้มาเลยแล้วก็ top ด้วย
ใช่ค่ะ ผลไม้ใช่ค่ะ
ผลไม้สด เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากเดินทางมาที่นี่เดินทางมาอย่างไรครับ
จะเป็นเส้นเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่ค่ะเลยช็อกโกแลตวิวมาประมาณ1กิโลค่ะก็จะเจอร้านร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับ
เลี้ยวเข้าไปจะมีที่จอดรถให้นะคะจะเขียนเป็นที่จอดรถหมอกคาเฟ่เลยค่ะ
ครับผมนะฮะยังไงก็เรียนเชิญคุณผู้ชมแล้วกันนะฮะถ้าใครผ่านไปนะก็แวะมาที่นี่ได้ครับหมอกคาเฟ่หรือว่าตั้งใจจะมาปักหมุดเลยหมอกคาเฟ่ที่ Google Map ขึ้นเลยนะฮะมาง่ายๆแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับมาถ่ายรูปกันมาดื่มเครื่องดื่มให้สดชื่นกันนะฮะที่สำคัญถ้าหิวก็ทานข้าวได้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไก่มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับเรายังมีอะไรให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวกลับมาสักครู่เดียวครับหลังจากพักผ่อนกับบรรยากาศเขียวๆของธรรมชาติกันจนสดชื่นแล้วนะครับถึงเวลาหาอะไรรับประทานกันแล้วครับแต่จะเป็นที่ไหนสไตล์ไหนติดตามต่อช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรม The Okura Prestige กรุงเทพนะครับวันนี้ครับจะพามาพักที่นี่นะฮะต้องบอกว่าได้เลยนะฮะว่าห้องพักที่นี่เนี่ยใหญ่โตโอฬารแล้วก็หรูหราแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับและที่สำคัญครับอาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไงวันนี้ต้องติดตามใน The Diary มีดีที่เดินทางครับไปเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้นะครับ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรม The Okura Prestige กรุงเทพนั่นเองนะครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่เล็กนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมขออนุญาตนะครับให้พี่เล็กแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ วิภาสิรินภาวงศ์ดีนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดที่โรงแรม The Okura Prestige กรุงเทพค่ะ
จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ค่ะ
ภายในโรงแรมแล้วก็ห้องอาหารเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารอะไรแล้วที่นี่เนี่ยมีกี่ห้องอาหารครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารยามาสโตะนะคะห้องอาหารยามาสโตะเนี่ยก็ถือเป็นห้องอาหาร
ครับ
signature ของโรงแรมโอกุระนะคะเพราะว่า
ครับ
ในโรงแรมโอกุระหลายๆแห่งทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีถึงทั่วโลกนะคะก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อยามาสโตะอยู่
ครับ ครับ ครับ
จริงๆห้องอาหารเนี่ยจะเปิดให้บริการทั้งอาหารเช้าอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นนะคะก็จะเป็นอาหารแบบญี่ปุ่นต้นตำรับนะคะ
ครับ อ่ะโอเคพอมาแบบนี้แล้วครับพี่เล็กฮะเราจะเริ่มต้นรับประทานแล้วเห็นบอกว่าก่อนจะทานเนี่ยมันต้องมีวิธีของที่นี่ด้วย
ก็ชาวญี่ปุ่นเขาจะดื่มชาเนี่ยค่ะเรียกว่าชิโซะจะมีรสชาติเค็มๆนิดนึง
ครับ มีความเป็นแบบ
บ๊วย
บวยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ
ค่ะคือชาวญี่ปุ่นเหมือนทานเพื่อเหมือนกับล้างปาก
ครับ อืม
ให้สามารถรับรสอาหารได้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วก็เป็นการแบบช่วยให้อาหารแบบย่อยได้ดีด้วย
ได้ดียิ่งขึ้น ครับต่อมสัมผัสรสชาติของผมพร้อมแล้วคุณผู้ชมนะฮะเราต้องลุยแล้วล่ะครับนะฮะเริ่มต้นเมนูแรกเลยยังไงดีฮะ
พร้อมแล้ว <laughs> ค่ะ ของ ก็ของน้องแตงโมใช่ก็จะเป็นแซลมอนย่างเกลือ
ของผมมีอะไรบ้างครับ แซลมอนย่าง
จริงๆการใช้การย่างของเชฟเนี่ยจะไม่เหมือนร้านทั่วไปข้างในจะมีความชุ่มชื้นอยู่
อืม
นะคะ
อื้อหือกรอบแต่ว่าตัวเนื้อเขานี่มีความจุยซี่มีน้ำออกมาอื้อหือ
ค่ะ อร่อยมากต้องทานกับข้าวต้มร้อนๆนิดนึงนะคะ
ดีมาก ต้องเปิดข้าวต้มร้อนๆนี่ไงนะฮะ อันนี้คืออะไรครับ
จะเป็นสาหร่ายค่ะ
สาหร่ายนะครับ
ใช่ค่ะ มีรสหวานใช่ไหม
อืม โอ้ดีมากเลยนะฮะก็เหมือนแบบจริงๆแล้วคนไทยก็มีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีเครื่องเคียงพวกไชโป๊อะไรอย่างเงี้ยออกแนวนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆเรียกว่าปลาจากโกะ
อ๋ออยู่ในถ้วยเล็กๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นเครื่องเคียงที่ทาน
คล้ายๆกับแต่ไม่ถึงนะปลาชิงช้างจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
ปลาตัวเล็กมากๆเลยนะฮะจริงๆเขาทานแบบสดก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็จะเป็นแบบตัวใสๆมาเลยนะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอาหารตุ๋นนะคะจะเป็นผัก กับเต้าหู้ค่ะ
อื้อหือ ดีมาก
ค่ะ คนญี่ปุ่นเวลาเราไปญี่ปุ่นเราก็ต้องทานไข่ออนเซ็นใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นไข่ลวกแบบออนเซ็น
ดีมากเลย ดูสิฮะ
<laughs>
อืม
บางคนอาจจะไม่ชอบไข่ออกดิบนิดนึงใช่ไหมคะก็สามารถทานเป็นไข่ม้วนได้
ครับผม อ๋อเป็นไข่ม้วนได้
ใช่ สามารถเลือกสั่งเป็นไข่ม้วนได้ค่ะ
นี่ฮะ ก็จะเป็นไข่ม้วนแบบนี้
ค่ะ
นี่เป็นน้ำซุปใช่ไหมฮะ
ซุปมิโซะค่ะ
มิโซะซุปนะครับ
ใช่
ดีมากๆคุณผู้ชมฮะคือดีมากๆนะครับเอาละครับมาที่ซ้ายเมนูของเรากันบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะบางคนอาจจะแบบยังทานไม่ค่อยอิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถสั่งอาหารเพิ่มเติมได้นะคะที่นี่ก็จะมี
ครับ ครับ
ไข่ปลาเมนไตโกะนะคะ
เมนไตโกะอ๋อของชอบเลย
ใช่ค่ะหรือว่าเอาเบาๆเป็นสลัดผักเพื่อสุขภาพนะคะ
นะครับ ครับ สำหรับผมเนี่ยเวลาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นต้องซื้อกลับบ้านทุกครั้งเลยนะฮะ
อื
คือเอามาทานกับข้าวต้มบ้านเรา
ม ใช่ค่ะมันอร่อยนะคะก็รสชาติเค็มๆนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ก็ทานได้ ดีมากเลยอ่ะ
<chuckles>
อืมนี่ฮะ
บางคนอาจจะแบบทานเต้าหู้ดีกว่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าของชอบน้องแตงโมนัตโตะ <laughs> ผลไม้
นัตโตะอะฮะโอ้ ตบท้ายผลไม้ตบท้ายนี่ญี่ปุ่นขาดไม่ได้เลยนะครับโอ้โหมีครบทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าญี่ปุ่นก็ต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมลอนเหรอครับ
เมลอนค่ะ <chuckles>
อื้อหือ อันนี้ก็คือจะเป็นเซตอาหารเช้า
เซตอาหารเช้าค่ะ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมฮะถ้าอยากจะทานแบบนี้นะครับการเดินทางมาที่โรงแรมนะครับ The Okura Prestige กรุงเทพเนี่ยมายังไงครับ
ค่ะ ก็มาได้ตั้งแต่นั่งรถไฟฟ้ามานะคะ
ครับ
ลงที่สถานีเพลินจิต
ครับ
นะคะหรือว่าจะขับรถมาก็บนถนนวิทยุหรือว่าจะมาจากทางถนนสุขุมวิทก็ได้
ครับนะครับง่ายๆนะครับยังไงมาก็เจอนะครับหรือว่าปักหมุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Google Map มาก็ได้นะครับสามารถหาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาที่ห้องอาหาร
ค่ะ ยามาซาโตะค่ะ
ยามาซาโตะนั่นเองนะครับ
อยู่ชั้น 24ค่ะ
พร้อมให้บริการเช้ากลางวันเย็น
พร้อมให้บริการเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าช่วงหน้าห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูห้องพักของที่นี่กันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในสไตล์หรูหราแบบญี่ปุ่นเรียบๆง่ายๆแต่สัมผัสญี่ปุ่นได้เต็ม 100% นั่นเองสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ได้ทานอาหารอร่อยๆสไตล์ญี่ปุ่นกันแล้วถึงเวลาชมห้องพักกันแล้วล่ะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างต้องติดตามต่อช่วงหน้าครับ
เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะเราได้ทานอาหารกันไปแล้วนะฮะต้องบอกว่าโหอร่อยมากๆเลยนะครับแต่ช่วงนี้ครับเรายังอยู่กันที่ The Okura Prestige กรุงเทพนั่นเองนะครับและตอนนี้เราอยู่กันในส่วนของห้องพักนะฮะต้องบอกว่าตอนที่เดินขึ้นมาเนี่ยโอ้โหได้รับกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบ 100% จริงๆนะฮะและตอนนี้ก็อยู่กับพี่เล็กเช่นเคยนะครับอ่ะเมื่อกี้เราเจอกับพี่เล็กไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
แหมก็ทานอาหารกันไปอิ่มแล้วตอนนี้นะฮะมาในโซนของที่พักกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อยากจะทราบถึงความเป็นมาของทางใช่เพราะว่าชื่อเนี่ยก็คือโยคุระอยู่แล้วก็ทราบดีว่ามาจากที่ญี่ปุ่นแต่ว่าเอ๊ะเขามายังไงนะครับ
โรงแรมก่อนไหมคะ ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆเนี่ยเป็นโรงแรม chain จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะก็
ครับ
ชื่อ Okura Hotel and Resort ก็จะมีโรงแรมอยู่ทั่วโลกนะคะก็
ครับ อืม
24 แห่งนะคะก็จะมีส่วนใหญ่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อืม แล้วอย่างการตกแต่งในเรื่องของสไตล์ตั้งแต่ล็อบบีมาแล้วนี่เขาเน้นความเป็นญี่ปุ่นขนาดไหนครับอืม
ตอนที่เขาออกแบบเนี่ยก็จะออกมาในแนวแบบว่า มีการผสมผสานความ modern เข้าไปด้วย
อืม
นะคะก็จะถ้าเกิดดูเนี่ยมันก็จะเป็น วัสดุก็จะเป็นไม้เป็นหินอะไรเงี้ยเสียส่วนใหญ่ก็จะมีความอิงความเป็นญี่ปุ่นด้วยนะคะใช่ค่ะ
อืม อืมครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีหลายๆมุมนะครับที่แบบมีความญี่ปุ่นแบบโอ้ที่อื่นไม่มีนะต้องเป็นที่นี่นะถึงจะเป็นญี่ปุ่นแบบนี้นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็คือได้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นห้องที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคือเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนี่ก็คือแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะห้องพักจะเป็น การออกแบบจะเป็นเรียบง่ายแล้วก็ดูไม่ได้สีใช้สีฉูดฉาดจะใช้สี Earth Tone นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตามแบบเขาเรียกนะ
แต่จริงๆแอบเหมือน
เป็นสไตล์ของญี่ปุ่น
เหมือนดอกไม้เหมือนใบไม้ญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ อาใช่ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยครับมันก็จะมีฤดูใบไม้
อาใช
เนี่ยคนญี่ปุ่นจะช่อบอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มันจะ connect ได้เลยทันทีนะคะค่ะ
ครับก็คือเห็นเนี่ยเหลืองๆส้มๆแดงๆรู้แล้วใบไม้เปลี่ยนสีต้องมาใช่ไหมครับเขาจะชอบอิงกับธรรมชาติอะไรอย่างงี้
ใช่อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าในส่วนของห้องพักเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับว่ามีกี่ room type แต่ว่าทั้งหมดเลยดีกว่าของ
ค่ะ
The Okura Prestige กรุงเทพเนี่ยนะครับ
240ห้อง
240 ห้องนี่240ห้องมีประมาณสักกี่
ใช่
room type ครับ
10 Room Type ค่ะ
10 room type เหรอครับยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมครับพี่เล็กครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอย่างห้องที่เราพักอยู่เนี่ยถือว่าเป็นสวีต
ครับ อืม
ห้องสวีตนะคะห้องสวีตก็จะมีขนาดใหญ่หน่อยนะคะก็จะมีห้องนอนแล้วก็จะมีห้องรับแขกแล้วก็
อืม ครับ
มีส่วนของโซนโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ห้องน้ำก็จะเป็นขนาดใหญ่แล้วก็
ครับ
มีอ่างอาบน้ำใหญ่
เมื่อกี้แอบเห็นทำมันใหญ่มากเลยครับ
คือ ใช่ค่ะคือ การอาบน้ำแล้วมีอ่างอาบน้ำเนี่ยชาวญี่ปุ่นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ อืมต้องมี
นะคะใช่เพราะห้องพักทุกห้องของที่นี่ไม่ว่าจะเป็น type เริ่มต้นจนถึง type สูงสุดก็จะมีอ่างน้ำทุกห้อง
ครับ อันนี้คือห้องแรกอะนะครับและอีกห้องหนึ่งล่ะครับ
ค่ะ อีกห้องหนึ่งจะเป็นที่เราเตรียมไว้
ครับ
ให้ดูก็จะเป็น Deluxe Corner นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นห้องขนาดเหมือนกับห้องเริ่มต้นของเราแต่ว่าความพิเศษก็คือจะติดกับ
อืม
corner มันก็จะมี
อืม
กระจกรอบด้านทำให้เห็นวิวของ
อืมอืม
กรุงเทพนะคะแบบในแบบ360องศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮอย่างนั้นเลยเนาะโอ้โฮดีมากๆเลยนะครับเอ๊ะแต่ผมแอบเห็นจะมีเหมือนพับกระดาษเป็นนกอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนั้นจะเป็นเหมือนกับเป็น signature ของโรงแรมเลยก็จะมีการศิลปะการพับกระดาษ
ครับ อืม
ญี่ปุ่นนะคะก็คือเป็น Origami
Origami อา
ใช่ค่ะเราก็จะเซตไว้ให้กับลูกค้าเป็น Turn down gift ให้ลูกค้าสามารถพับได้
ครับ อืม กิจกรรมมีอะไรบ้างที่นี่พอมาแล้วเนี่ยมีอะไรให้เราเนี่ยได้ออกกำลังกายบ้างไหมหรือยังไงครับ
บริเวณชั้น 25 เนี่ยก็จะมี
ครับ
สระว่ายน้ำนะคะซึ่งเป็น
ครับ
Infinity Edge Pool ก็จะเป็นสระว่ายน้ำถ้าเกิด
อืม
ใครผ่านมาแถวเพลินจิตอะนะคะก็จะเห็นว่าเป็นสระว่ายน้ำที่ยื่นออกมานอกตัวตึกมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราเหมือนกับ
อืม
ว่ายน้ำลอยอยู่ในอากาศใช่ค่ะ
และในส่วนของฟิตเนสก็เห็นมีฟิตเนสด้วยเนาะ
ใช่มีฟิตเนสแล้วก็มีสปาก็จะมีทรีตเมนต์ที่ทั้งหน้าทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่มีเด็ดๆก็คือจะเป็นตัวนวดด้วยไม้ไผ่
ครับ อืม เออ
เราจะเอาไม้ไผ่เนี่ยเข้าไปอบให้ร้อนนิดหนึ่งอุ่นๆแล้วเอามานวดบน
ครับ อืม ลำตัวครับเอากล้ามเนื้อเรา
กล้ามเนื้อที่ ชิ้นใหญ่ๆอะค่ะเพื่อสามารถลงน้ำหนักได้มากขึ้นเหมือนกับเขา
ครับ อืมอื
<chuckles> ใช่ค่ะ
มๆๆน่าสนใจมากๆเลยนะครับอะอย่างงี้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากที่จะมาเนี่ยนะครับเดินทางมายังไงครับที่โรงแรม
ค่ะ ค่ะ ก็มาได้ทั้งรถยนต์แล้วก็
ครับ
รถไฟฟ้าเราก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตนะคะ
ครับ อืมใกล้ๆเอง
ใช่ค่ะ
นะครับเอาง่ายๆนะครับบอกได้เลยว่าปักหมุดมาในกูเกิลยังไงก็เจออยู่แล้วหรือว่าถ้าสะดวก
ใช่ค่ะ
BTS ก็ลงสถานีรถไฟเพลินจิต
เพลินจิตค่ะ
ครับแล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างงี้ดีกว่าครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของรายการเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนครับ คอตโต้ไลฟ์ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ สำนักงานกสทชและโฮมมี่ครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของรายการ The Diary มีดีที่เดินทางหมดแล้วนะครับพี่เล็กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระเบื้องคอตโต้ร่วมเปิดศักราชใหม่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นพิเศษร่วมกับศิลปินนักวาดภาพชาวไทยที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติคุณยูนปณภัทรเตชะเมธากุลผ่านการสร้างสรรค์ผลงานที่มีชื่อว่า Moonlight Dive หรือดำน้ำใต้แสงจันทร์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานที่จัดแสดงขึ้นภายในนิทรรศการ Venus in the Shell ค่ะ โดย Moonlight Dive เป็นนิยายภาพวาดที่สะท้อนการดำดิ่งไปค้นหาความหมายภายในจิตใจของมนุษย์ที่ต่างสู้รบกับทั้งด้านมืดและด้านสว่างของตนเองผ่านการเนรมิต Mural Art Tile หรือจิตรกรรมฝาผนังขนาด 16.40 เมตร คูณ 2.30 เมตร จากภาพวาดมือของศิลปินได้นำมาเรียงร้อยสีสันบนกระเบื้องโมเสกแก้วของคอตโต้ที่มีขนาดเล็กเพียง 4.8 มิลลิเมตรและหนาเพียง 4 มิลลิเมตรเท่านั้นนับเป็นกระเบื้องขนาดเล็กที่สุดของคอตโต้ที่เคยมีมาทำให้เกิดภาพเสมือนถอดภาพวาดของศิลปินให้ออกมาเหมือนจริงและยังคงสีสันความแวววาวที่กระเบื้องเซรามิกทั่วไปไม่สามารถทำได้ค่ะ อีกทั้งยังคงรักษาคุณค่าของทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการผลิตโดยใช้รีไซเคิลกลาสถึง 98% เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรใหม่น้อยที่สุดถือเป็นการสร้างคุณค่าที่ดีขึ้นและสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมชุมชนสังคมรวมถึงธุรกิจอีกด้วยค่ะ พบกับผลงานของคุณยูนปณภัทรและ Moonlight Dive ชิ้นงานที่ทำร่วมกับคอตโต้ได้ภายในงานนิทรรศการ Venus in the Shell ห้องจัดแสดงงานศิลปะ RCB Galleria ชั้น 2 ที่ River City Bangkok ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ หรือคลิกเข้าไปติดต่อสั่งภาพที่คุณต้องการได้ที่ LINE @CottoLife ค่ะ สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า